สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับและผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงนะครับวันนี้ก็มีประเด็นนะครับมีประเด็นสำคัญนะครับมีประเด็นสำคัญคือเหมือนหรือ OEM กันแน่นะครับใครเหมือนใครนะครับประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าศึกษานะครับ ในกรณีเครื่องเสียงที่ 2U ที่ผมสั่งเข้ามา TD 8600 นะครับเอาเข้ามาดูเนื้อในแล้วปรากฏว่ามันเหมือนและคล้ายคลึงกันมากนะครับระหว่างที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนี่นะครับประมาณ 4 ตัวนะครับแบรนด์ข้างบนนะครับ NTS Microtech MyNPE TDK นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น แบรนด์ที่อยู่ในเมืองไทยหรือแบรนด์ที่อยู่ในต่างประเทศนะครับกำลังขับ 800 วัตต์นะครับมันเป็นประเด็นตรงที่เนื้อในของเขานะครับมันจะคล้ายคลึงกันมากทั้งด้านวงจรและอุปกรณ์นะครับเรามาดูกันนะครับอย่างตัวนี้ภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟแล้วก็หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยขนาดเดียวกันเลยนะครับ8 นิ้ว 8 นิ้วนะครับภาคจ่ายไฟก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับมีตัว C ข้างละ 8 ลูกแล้วก็มีวงจรนะครับที่มีแตกต่างกันนิดหน่อยก็เป็นวงจรนะครับบางตัวก็จะเป็นอาจจะเป็น class H หรือ class TD นะครับขนาด 2U แล้วด้านล่างเขาด้านหน้าด้านหลังก็จะมีการออกแบบแตกต่างกันนิดหน่อยเหมือนกับ รถยนต์นะครับแต่ในเครื่องก็จะใช้อะไรคล้ายๆกัน ผมเข้าใจว่าบริษัทในประเทศไทยของเราเนี่ยก็คือนำเข้ามาจากประเทศจีนนะเพื่อนบ้านทางด้านบนนะครับประเทศจีนซึ่งจะเป็นการนำเข้าในลักษณะ OEM เป็นสินค้า OEM คืออะไรสินค้า OEM หรือ ODM ย่อมาจาก Original Equipment Manufacturer นะครับก็คือเป็นลักษณะของโรงงานที่รับผลิตสินค้าขึ้นนะครับในประเทศจีนนี่มีเยอะนะครับสินค้าตัวไหนเด่นๆดังๆเขาก็จะผลิตออกมาในรูปแบบที่คล้ายๆกันนะครับโดยไม่กังวลหรือในเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าเขาเป็น แหล่งผลิตรายใหญ่นะครับทั้งโลกเลยนะครับแม้แต่ iPhone ยังมีโรงงานที่จีนฉะนั้นของที่มีลักษณะคล้ายๆกันลอกเลียนกันเนี่ยแต่ไม่ได้ลอกเลียนเสียทีเดียวก็เกิดขึ้นอย่างมากมายทีนี้พอ สินค้าที่อย่างวัสดุอุปกรณ์เครื่องเสียงหรือว่ารูปแบบเครื่องเสียงที่เรากำลังนิยมกันอยู่แล้วเขาก็จะผลิตแบบนี้ขึ้นมาเยอะๆสำหรับกลุ่มเป้าหมายคนไทยแล้วบริษัทในเมืองไทยที่มีปฏิสัมพันธ์กับจีนอยู่กับบริษัทพวกนี้อยู่ในการสั่งเครื่องเสียงในการสั่งผลิตเนี่ยเขาก็จะสั่งผลิตมาในรูปแบบนี้ ไม่ได้คิดอะไรมากคิดแค่ว่าอันไหนที่มันกำลังทำตลาดได้ นะครับฉะนั้นเมื่อมันคล้ายกันนะครับเมื่อมันคล้ายกันมันจะเป็นประโยชน์ต่อเราตรงไหนเป็นประโยชน์ต่อเราตรงด้านราคานะครับมันจะมีการแข่งขันกันทางด้านตลาดฉะนั้นราคามันจะอยู่ที่ยี่ห้อแล้วตอนนี้สมมติว่าเราซื้อยี่ห้อ1 1 2 3 4ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเราก็ไปเทียบราคาดูแล้วกันนะครับในเมื่อเนื้อในมันเหมือนกันนะครับมันจะต่างกันไม่เท่าไหร่หรอกแค่อาจจะเป็นอุปกรณ์คนละยี่ห้อเหมือนกับรถยนต์เนี่ยคัสซีผลิตจากบริษัทนี้ตัวถังผลิตจากบริษัทนี้เครื่องจริงๆถึงจะเป็นของแบรนด์เนมเขาเราเลือกเอาเหมือนรถยนต์ความนิยมเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับเฮ้ยยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อดังยี่ห้อดีประกันมี2ปีประกันมี1ปีถ้าเราไม่สนใจในเรื่องยี่ห้อนะครับเราเลือกเอาราคาต่ำสุด power ลูกนี้นะครับเป็น power ขนาด 2U นะครับ 2U ใช้หม้อแปลงเทอรอยนะครับเราก็มาเปรียบเทียบเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ผลิตแบบโรงงานรับจ้างผลิตแล้วครับสมมติว่าบริษัทผมออเดอร์เข้ามา200เครื่องอย่างนี้ให้พิมพ์ยี่ห้อของผมลงไปบริษัทโรงงานเขาจะพิมพ์ยี่ห้อให้นะครับเขามีหน้าที่ผลิตซึ่งผมเองไม่ได้ผลิตเลยเพียงแต่บอกว่าเอาตัวนี้ตำแหน่งนี้นะเอาวงจรนี้แบบนี้นะครับเขาก็ใส่ให้นะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นวงจรเดียวกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นวงจรเดียวกันก็ได้ความสำคัญของมันเลยอยู่ที่การรับประกันนะครับอย่างบริษัทกอไก่รับประกัน2ปีบริษัทขอไข่รับประกัน1ปีอย่างเงี้ยส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับเครื่องเสียงบ้านๆของเราก็คือการตัดสินใจเลือกซื้อในราคาที่ถูกกว่านะแต่ถ้าเกิดคนที่มีกำลังทรัพย์พออยากจะเล่นยี่ห้อก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันก็แล้วแต่ที่เขาจะสร้างความแตกต่างนะครับ แต่ผมว่าเนื้อในมันเหมือนกันเพราะว่าผมซื้อมาเปิดดูจริงๆนะครับผมซื้อมาเปิดดูจริงๆแล้วก็วัดแรงดันไฟฟ้าดูนะครับวัดแรงดันไฟฟ้าแล้วก็ไปหารไปคูณดูว่ามันออก800วัตต์ไหมอย่างเงี้ยในเมื่อมันเนื้อเดียวกันแล้วเราจะซื้อ 12,000 หรือ 17,000 อันนั้นอยู่ที่ความสมัครใจของท่านนะครับแสดงว่าสินค้า 4-5 ตัวที่ผมกล่าวมานี่คือสินค้า OEM นะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับที่ลักษณะสินค้าที่เข้ามาจากจีนนะครับสั่ง100ชิ้นขึ้นไปเขาจะติดแบรนด์ให้อย่างนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเป็นสินค้าไทยนะครับถ้าเป็นสินค้าไทย ผมว่ามันก็จะโอเคนะครับตอนนี้เราผลิตpower amp เนี่ยถ้าเทียบแล้วผมว่ามันเหนือกว่า นะครับเหนือกว่า power amp จีนนะครับโดยเฉพาะ class D ทุกวันนี้กำลังดีมากเลย class AB นี่เรามีชื่ออยู่แล้วแต่สาเหตุทำไมเขานิยมสั่งเข้าแล้วติดแบรนด์เหตุผลก็คือเราสู้ราคาเขาไม่ได้นะครับเราสู้กับราคาเขาไม่ได้สมมติว่าเราผลิตเองในประเทศไทยเนี่ยเราจะขายได้ในราคา 15,000 เนี่ยเราสั่งเข้ามาสั่งราคา 8,000 อย่างเงี้ยมันสั่งเข้ามามันง่ายกว่าแล้วก็มันลงทุนน้อยกว่าทุกวันนี้นายทุนก็ต้องวิ่งหาสิ่งใดที่จะลดต้นทุนให้ได้นะครับมันก็เลยเกิดโรงงานประเภท เลยเกิดประเภท OME เกิดขึ้นนะครับเราจะต้องเจออย่างนี้เยอะแยะนะครับสำหรับประเด็นนี้ประเด็นข้อสงสัยนะครับประเด็นสงสัย ประเด็นสินค้า OEM เนี่ยนะครับก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับเตือนสติพวกเรานะครับก่อนจะซื้อสินค้าอะไรนะครับก่อนจะซื้อสินค้าอะไรยังไงนะครับในเมื่อมันเหมือนกันนะครับในเมื่อมันเหมือนกันเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบรนด์แล้วนะครับสมมติว่า 17,000 กับ 12,000 ผมว่าซื้อ 12,000 ดีกว่าหรือสามารถที่จะไม่ต้องรอบริษัทแล้วสั่งเข้ามาเองดีกว่าถ้าเกิดกล้าเสี่ยงแต่ว่าเราถ้าเอาในบริษัทชั้นนำที่มีขายอยู่ในเมืองไทยเรากับคนนำเข้าที่เชื่อถือได้เราก็รับประกันจะดีกว่าแต่ผมว่านะครับอายุของเครื่องเสียงนะครับอายุของ power amp นะครับมันจะมีอายุใช้งานแบบอิ่มๆเต็มๆคือ2ปีนะครับ2ปีนะครับอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้2ปีถ้าเกิน2ปีก็คือกำไร <laughs> นะครับถ้าเกิดใครคิดว่าใช้2ปีแล้วขายทิ้งก็อันนั้นก็จะเป็นความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมรับประกันจากปากว่าอายุการใช้งานเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มีอายุ2ปีนะครับฉะนั้นคนที่ซื้อมาแบบว่าไม่สนใจประกันนะครับเพราะว่าประกันสินค้าเขาจะประกัน1ปี2ปีอยู่แล้ว1ปีอยู่แล้วส่วนมากก็คือประกันตามอายุการใช้งานของมันนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม